หนึ่งตัว โผล่ขึ้นไปแล้วนะ โผล่ขึ้นไปนู่นหนึ่งตัว สองสามสี่ห้าครบแล้ว เนี่ยข้างหน้าเนอะ หนึ่งตัว นะครับ น่าจะเป็นแม่สร้อยนะครับ สองตามหลัง
นี่5ตัวครบแล้ว
สามสี่ห้าครบแล้ว
หลุมฝังศพ
เขาจะให้ไปตามถนนนะมั้ง
เขาจะให้เดินตาม
ตอนนั้นฟังอยู่ว่าจะให้ออกไหม จากโขลง ไม่สร้อยไหม น่าจะใช่ นำหน้าแล้ว
จากทิศใต้1 ว2เปลี่ยน
ช้างห้าตัวอยู่ ครบ
กัปตันนสองครับ
หนึ่ง
พอได้ไหม
สองสามสี่ห้า
ตรงนั้นมันเสมอได้ ครับทราบแต่ว่าอาจจะซ้ายได้ครับเพราะว่าน่าจะลงทางริมห้วย รถเรา
ตรงนี้น่าดันได้แล้วกัปตัน ช้างอยู่นี้ครบแล้ว5ตัว ไปไป
กัปตันหลับเลย
ไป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 
ช้างจะขึ้นละ
ไป ไปไป
ช้าง จะออกถนนแล้วนะครับทุกคน นู่นจากโค้งไปนำหน้าแล้วนู่นแม่สร้อย นำหน้าแล้วนู่นหนึ่ง สองสามสี่ห้าครบ รอฟังคำสั่งอยู่ ออกถนนได้เดินตามถนนเลยครับ ไปลานฮอเลยแม่ จะได้ง่ายๆ ช้างกำลังจะออกนะครับผมจะออกถนนนะครับ ชุดผลักดันช้างฝั่งนู้นระวังด้วย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ตัวที่สองขึ้นไปแล้วครับ ตัวที่สองนะ ตัวที่หนึ่งออกด้านหลังนู่นเห็นแล้วนะ นู่นเห็นตะหลังแล้วตอนนี้ ตัวที่สองตัวนี้นะ สามคือตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวที่สามสี่ห้าครบ ถ้าเป็นถ่ายกลางวันเนี่ยจะเป็นภาพที่สวยงามครับ ไปเร็วเร็วให้ทันเพื่อนให้ทันเพื่อน ตามเลยจ้าตามเลยจ้า ให้ทันเพื่อนจ้า ช้างกำลังออกนะครับท่านผู้ชม กำลัง ย้ายดอนย้ายดอน จะให้ไปอยู่ฝั่ง ลานฮอ ฝั่งลานฮอเก่านะครับ ที่ กรมอุทยานกรมหลวงชุมพร ทางด้านทิศใต้นะครับ ไปแม่ไปแม่ดับเลย กำลังเดินครับกำลังเดิน
ไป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 
ปิดถนนเลยครับแจ้งปิดถนนเลย แจ้งผู้ช่วยผบ132นะครับปิดถนนได้เลยครับปิดถนน131ครับปิดถนนได้เลย บอกรับทราบครับ ปิดถนนเคลียร์รถก่อนเลยครับเพราะว่าถ้าดันแล้วคือออกเลยครับตอนนี้ แสงไฟครับแสงไฟที่ส่องมาที่ช้างนะครับพยายามรถนะครับแจ้งนะครับแจ้งนะครับพยายามรถเพื่อให้ช้างออกมานะครับ
ไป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 
ไฟที่ส่องมาที่ช้างนะครับแจ้งนะครับพยายามรถนะครับพี่พยายามรถไม่ต้องปิดเลยครับพยายามรถ
ไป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 
ไปไปไป เร็ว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 
ไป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 
ช้างออกแล้วนะครับผม ออกไปถนนแล้วนะครับ
ไปไปไป
ต้องปิดหัวนี้
ไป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  ไป ไปไป ไป
ยังอีกยังอีก
ไปไปไป
จะออกดีไม่ออกดีลังเลอยู่ ออกไปแม่ออกไป